โรงเรียนอนุบาลหนองกี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามทับหนึ่ง ถนนโชคชัยเดชอุดม อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ บริหารงานโดย นางแสงระวี อัครสุขบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองกี่ โรงเรียนอนุบาลหนองกี่ ได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ในเรื่องเรียนดีมีความสุข เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มตามศักยภาพ ไปพร้อมๆกับการเรียนรู้อย่างมีความสุข อีกนโยบายที่เป็นจุดเน้นและให้ความสำคัญของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คือ นโยบายสุขาดีมีความสุข โรงเรียนอนุบาลหนองกี่ได้ขับเคลื่อนนโยบายสุขาดีมีความสุข โดยการปรับปรุงห้องน้ำทุกห้องในโรงเรียน เพื่อให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคติดต่อ และเพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่นักเรียน คณะครู ผู้ปกครอง รวมถึงประชาชนทั่วไปที่เข้ามาใช้บริการ โรงเรียนอนุบาลหนองกี่ จึงมุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำให้มีความสวยงาม น่าใช้ และให้บรรลุ ห้า ประการ คือ สะอาด Clean มีการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ สะดวก Convenient มีการซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย สบาย Comfortable มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย สุขลักษณะ Hygiene มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ สวยงาม Attractive มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ โรงเรียนอนุบาลหนองกี่จึงให้ความสำคัญกับนโยบายดังกล่าว เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลหนองกี่ คณะครูและผู้ใช้บริการทุกคน ได้มีความอุ่นใจและปลอดภัยในการใช้บริการตามนโยบายที่ว่า สุขาดีมีความสุข